อาจารย์นิรันดร์พูดถึงครูพลในลักษณะของผู้ประพันธ์ทั้งนี้นะฮะ
ความเป็นของครูพลเนี่ยไม่ได้เกิดมาอย่างง่ายๆนะครับคนที่จะเป็นครูนั้นต้องเตรียมความพร้อมวิธีการที่จะเตรียมความพร้อมการเป็นครูก็ไม่ใช่เตรียมกันง่ายๆอีกเหมือนกันเพราะนั้นมันอยู่ในสิ่งที่ตัวเองต้องสร้างสมมาความพร้อมของครูพลครูพลพร้อมด้วยทางด้านดนตรีไทยด้วยความรอบด้านซึ่งผมก็ตกใจเหมือนกันมาเจอครูพลแล้วรู้สึกว่าครูทำได้ทุกอย่างแล้วเห็นกับตาครู ประพันธ์ทางปี่ประพันธ์ทางระนาดประพันธ์ทางฆ้องวงใหญ่ประพันธ์ฆ้องเล็กประพันธ์ทุ้ม ซึ่งผมก็แปลกใจว่าทำไมครูถึงทำได้วิธีการประพันธ์เพลงมีหลายอย่างนะครับซึ่งที่ผมพูดเนี่ยมันคือประพันธ์อีกระบบหนึ่งหรือเรียกว่าแปลงร่างใช่ไหมครู แปลงร่างจากทำนองหลักเป็นทำนองระนาด แปลงร่างจากทำนองฆ้องเป็นทำนองทุ้ม คือวิธีการแปลงร่างแบบนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายไม่ใช่ว่าใครจะทำได้แปลงร่างจากทำนองฆ้องวงใหญ่เป็นทำนองร้องนะครับเป็นทางร้องที่สมบูรณ์แบบอันนี้ก็คือการเตรียมพร้อมความพร้อมของครูพลซึ่งมีอยู่ในนั้นอีกอันหนึ่งก็คือพร้อมตรงนี้อย่างเดียวไม่ได้มันมีองค์ประกอบที่ครูพลพูดเสมอว่ามันเป็นศาสตร์สัมพันธ์ซึ่งคนดนตรีไทยเนี่ยต้องเรียนรู้มันนะครับศาสตร์สัมพันธ์ของครูพลเนี่ยด้วย ชีวิตของครูพลซึ่งอยู่ในองค์กรที่มีความหลากหลายทางด้านของศิลปกรรมนะครับอยู่ในเรื่องราวของโขนละครเพราะนั้นที่คุยกันเรื่องของเพลงภาษา มันเกิดขึ้นโดยที่ครูพลสร้างสมโดยที่ไม่รู้ตัวด้วยครูพลสร้างงาน จากเล็กๆโดยการสร้างหางเครื่องสร้างเพลงภาษาเนี่ยแหละ ครูสร้างเพลงภาษาเนี่ยก็รู้สึกตื่นเต้นว่าครูรู้ได้ไงวันหนึ่งผมก็มาถอดรหัสครูว่าครูอยู่ในเรื่องราวแบบนี้ถามว่าคนข้างนอกประพันธ์ได้ไหม ได้ครับเพราะนั้นมันตรงที่อาจารย์วัฒน์ถามว่าครูผมรู้สึกยังไงกับการประพันธ์ของครูพล ผมรู้สึกว่า มันใกล้เคียงมากกว่าเท่านั้นเองผมเชื่อว่า ไอ้วิถีที่ครูได้สัมผัสเนี่ยมันใกล้ชิดมากกว่ามันทำให้ครูเดินหลับตาแล้วเรานึกภาพออกนึกสำเนียงออกมาได้ใกล้เคียงในยุคนั้นนะครับผมต้องบอกว่า เหตุการณ์ของศิลปะเนี่ยมันเกิดขึ้นต้องเอาช่วงเวลาไปดูแลมันด้วยเพราะว่าในช่วงที่ครูประพันธ์เพลง ปีหนึ่งไม่แน่ปีหน้าอาจจะมีใครที่ใกล้เคียงกว่าเพราะนั้นก็อยู่ในเรื่องราวตรงนี้ด้วยนะครับ ถามว่าทำไมครูพลถึงแต่งเพลงภาษาใช่ไหมเมื่อกี้ถามครูพลครูพลบอกสนุกถูกครับคนเราต้องคิดต้องสนุกก่อน ถ้าไม่สนุกก็คงไม่อยากทำ ภาษาอีกอย่างหนึ่งคือครูบอกมีต้นแบบ นะพอมีต้นแบบเสร็จปุ๊บสิ่งที่สำคัญก็คือในช่วงเวลานั้นเขานิยมหรือไม่มันเกิดขึ้นในช่วงที่เขานิยมกัน ครูประพันธ์เพลงที่เป็นเพลงสำเนียงภาษาในยุคที่ผมบรรเลงระนาดแล้วก็อยู่ในช่วงที่เขายังประชันกันอยู่ยังโบราณอยู่ ไอ้ช่วงตรงนั้นนะมันอยู่ในเรื่องของสมัยนิยม ในช่วงนั้นเขากำลังนิยมอย่างนั้นนะครับก็ถือว่า เอาละมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ครูพลเนี่ยคิดตรงนั้นเพราะนั้นวิธีการคิดก็คือ สนุกมีแบบแผนแล้วก็ต้องสมัยนิยมซึ่งสมัยนี้ครูคงไม่แต่งแล้วหางเพลงแบบนี้ ใช่ไหมครับมันก็นิยมเป็นช่วงเวลาของเขาไปครับ
ถ้าพูดถึงย้อนไป ที่อาจารย์นิรันดร์พูดเนี่ยอาจจะอยู่ช่วงประมาณ 2,520 กว่าๆนะครับเพลงลูกบทหรือเพลงท้ายหางเพลงที่อาจารย์นิรันดร์พูดเนี่ย ที่คุณครูพลแต่งแล้วเลือกที่จะใช้เพลงภาษาเนี่ยในมุมของการประชันเนี่ยถือว่าเพลงภาษานี่เป็นอาวุธอย่างหนึ่งของวงใช่ไหมครับ
ครับ เป็นอาวุธครับคือพอบอกเรื่องเพลงภาษาเนี่ยพอคิดเพลงแล้วปุ๊บเนี่ยมันต้องลงทุนหลายอย่าง ลงทุนคือต้องไปหาข้อมูลก่อนอย่างครูพลคนอื่นทำจีนแล้วก็มีกลองสักหนึ่งอย่างครูพลบอกว่าโอเคเราทำจีนเหมือนกันคราวนี้ต้องลงทุนครับลงทุนทำอะไรซื้อเครื่องดนตรี มาใช้ประกอบ ลงทุนเรื่องแรกคือหาความรู้ลงทุนเรื่องสองก็คือ
ซื้อเครื่องดนตรี
ซื้อเครื่องดนตรี
ที่เป็นภาษานั้นๆเลย
เป็นภาษาต้องการความชัดเจนให้มันมากขึ้น แล้วผลมันออกมาแค่ มันเหลื่อมกันนิดเดียวเท่านั้นเองในยุคนั้นก็คือเอาแค่หางเพลงที่เป็นภาษาก่อน ต่อมา ไม่พอละภาษาอย่างเดียว เดี่ยวด้วยแสดงศักยภาพเดี่ยวทีละชิ้น
ใช้เพลงภาษานี่แหละ มาทำเป็นทางเดี่ยวของเครื่องมือ
ก็แปลงร่างกันไปครับ
ครับ เพราะฉะนั้นเพลงภาษาวันนี้เนี่ย นอกจากที่มันจะเข้ามาอยู่ในวัฒนธรรมของดนตรีเริ่มต้นจาก ลูกบท
ใช่ครับ
ถามอาจารย์นิรันดร์ว่าตอนนั้นเนี่ยเราเล่นเพลงไทยกันอยู่เพลงเถากันอยู่แล้วอยู่ๆมีเพลงลูกบทขึ้นมาในช่วงนั้นเนี่ย ตกใจหรือรู้สึกสนุกหรือรู้สึก ตะลึงหรือรู้สึก อยากจะเข้าไปร่วมวงความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงให้กับเพลงภาษา
ตอนนั้นเพลงรุ่นผมเนี่ยเพลงภาษามีแล้วรุ่นครูยังเป็นนักเรียนอยู่ก็มีแล้วโดย เขาสืบทอดมานะครับจากครูหลวงประดิษฐ์ครูบุญยงครูประสิทธิ์เล่นเนาะพอครูประสิทธิ์ครูบุญยงเป็นคีตกวีปุ๊บครูพลเนี่ยก็เล่น แต่พอมาถึงรุ่นของผมเนี่ยถามว่าตื่นเต้นไหมรู้สึกประหลาดใจเหมือนกันว่าเอ้ยโอเคมันทำอย่างนี้ได้อีกเหรอมันทำอย่างนี้ได้อีกเหรออะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วเวลาเราไปแลกเปลี่ยนศิลปวัฒนธรรมเนี่ยเพลงภาษานอกจากเป็นดนตรีแล้วเนี่ยนะฮะแล้วย้อนไปยุคนั้นอาจารย์นิรันดร์มองว่ามันหมายถึงเรื่องของการประชันขันแข่งกันเนี่ย
ครับ
ปัจจุบันเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องประชันขันแข่งแต่กลับกลายทำหน้าที่เป็นทูตทางด้านความสัมพันธ์เวลาเกิดการแลกเปลี่ยนกันเนี่ย
ครับ
เราใช้เครื่องดนตรีไทยของเราเนี่ยแต่บรรเลงเพลงที่เป็นเพลงสำเนียงนั้นๆในประเทศที่เราไปแลกเปลี่ยนศิลปวัฒนธรรมเพลงทำหน้าที่เชื่อมความสัมพันธ์ได้โดยสำเนียงของชาตินั้นๆเลยครับ
ครับ ครับแค่ชื่อเพลงหรือเครื่องดนตรีหรือทำนองเพลงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเชื่อมได้โดยอัตโนมัติคราวนี้มันเชื่อมด้วย มุมที่เรามองว่า เฮ้ยนี่เขาเล่นเพลงเรานี่หว่าเครื่องดนตรีเหมือนเราเลย โอเคไม่ต้องพูดอะไรอีกอื่นอีกโอเคเราเป็นเพื่อนกันขนาดเครื่องดนตรีฉันเธอยังเล่นเลยอะไรอย่างนี้คราวนี้เรื่องราวเหล่านี้มันอยู่ที่มุมว่าเราจะดูแลสิ่งนั้นอย่างไรมันถามว่ามันสื่อสารได้เลยไหมมันได้เลยบางเรื่องแต่ไม่ได้เลยบางเรื่องเหตุผลก็คือถ้าเราตั้งอคติเมื่อไหร่ มันก็จะไม่ได้ผล
เข้าไปถึงช่วงที่ไม่ใช่ดนตรีไทยอย่างเดียวฮะตอนนี้มันไปเรื่องของร่วมสมัย
ครับ ครับ
มันมีเรื่องของภาษา มันมีเรื่องของเครื่องดนตรี มันมีเรื่องของผู้ประพันธ์ มันมีเรื่องของทำนอง
ครับ
แล้วปัจจุบันนี้อย่างที่อาจารย์บอกว่าเพลงภาษามันเริ่มแปรรูปเปลี่ยนจากไทยๆเนี่ยก
อืม ครับ ครับ
ลายเป็นเรื่องดนตรีร่วมสมัยมากขึ้นแล้ว
ครับ
แล้วก็มีเวทีหลายๆเวทีนะที่พยายามจะทำให้ดนตรีเนี่ยมีพื้นที่ยืนในลักษณะของร่วมสมัย
ใช่
อาจารย์มองในมิติเรื่องของดนตรีภาษาแล้วไปใน มุมร่วมสมัยด้วย
ผมว่าความจริงนักดนตรีคนที่เป็นนักดนตรีเนี่ยเมื่อไหร่ที่เล่นก็อยากมีคนดู นะครับเราทำอะไรไปแล้วเนี่ยเราก็อยากให้มีคนที่เข้ามาเสพเราสัมผัสเราในเมื่อเราเป็นมืออาชีพบรรเลงเพลงเรื่อง ยาว45นาทีไม่มีคนฟังเราแล้วแล้วก็พิธีกรรมหายไปแล้วพื้นที่ของเพลงเหล่านี้มันหายไปเพราะฉะนั้นคนเริ่มฟังฝั่งตะวันตกมากขึ้นเพราะฉะนั้นไอการที่เล่นดนตรีร่วมสมัยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันคือแค่ทางเลือกอีกทางหนึ่งที่ทำลองดูพอทำปุ๊บเนี่ยมันได้รับการตอบรับพอมันได้รับการตอบรับปุ๊บเนี่ยมันก็เลยเดินอยู่แต่ถามว่ามันดีกว่าของเก่าหรือเปล่าผมไม่มั่นใจ แต่ถ้าผมถามว่าของเก่าดีกว่าปุ๊บเอาแล้วทำไมไม่มีคนฟังเพลงเรื่องมันเลยไม่รู้จะตอบยังไงเพราะนั้นไอ้สังคมณปัจจุบันเนี่ยมันบอกว่าตรงเนี้ย เขายังพอรับได้เพราะนั้นทางเลือกของพวกเราที่ทำงานเรื่องของดนตรีร่วมสมัยคิดอย่างเดียวคือ อย่าพึ่งให้มันตาย ถ้าเกิดไม่รับตรงนี้เลยมันก็จะพากันหายไปหมดเพราะนั้นไอ้ดนตรีตรงเนี้ยแหละมันเข้ามารับใช้สังคมได้มากกว่า ผมก็เลยคิดว่าที่มันเกิดขึ้นอยู่ทุกวันเนี่ยเนื่องจากมันตอบรับแต่ยังไม่รู้ว่า มันจะไปยังไงต่อเพราะเรื่องของดนตรีเนี่ยมันก็ต้อง มันมีหน้าที่ไปพร้อมกับสังคมหรือนำหน้าสังคมเท่านั้นเมื่อไหร่ที่มันตามสังคม มันไม่ใช่ศิลปะครับ
ครับก็มาช่วงท้ายนะครับก็ต้องกลับมาที่ครูพลในช่วงท้ายแต่ผมอยากจะเสริมในประเด็นที่อาจารย์นิรันดร์พูดเมื่อสักครู่ว่าจะเป็นเพลงเรื่องหรือพื้นที่ของการยืนอยู่ของเพลงต่างๆเนี่ยผมมองในมุมของครูพลที่เป็นนักประพันธ์เนี่ยนะฮะว่านักประพันธ์มีอยู่หลายรูปแบบมีอยู่หลายลักษณะแต่ครูพลคนดนตรีคนนี้เนี่ยฮะ ก็เริ่มต้นจากการประพันธ์ที่เป็นเพลงเรื่องนี่แหละฮะเป็นเพลงเรื่องเพลงเถามาจนกระทั่งมาเป็นเพลงสามชั้นเพลงภาษาเพลงลูกบทจนกระทั่งมาถึงร่วมสมัยเพราะฉะนั้นเป็นคนดนตรีไทยคนหนึ่งที่ผ่านเส้นทางนั้นมานะมาสู่การร่วมสมัยแล้วก็ใช้ภาษาเนี่ยเป็นเครื่องมือแล้วก็มองว่าภาษาดนตรีเนี่ยไม่มีพรมแดนสามารถที่จะเชื่อมโยงถึงกันได้ ครูพล ฝากอะไรถึงน้องๆนักดนตรีฝากถึง วงการของดนตรี ซึ่งอาจจะไม่ใช่ดนตรีไทยนะแต่เป็นวงการดนตรีของคุณครูบอกว่าดนตรีของโลกนี่แหละฮะแต่เราเป็นคนหนึ่งบนพื้นโลกแห่งนี้
ก็คงจะ พูดในลักษณะของนิสัยของตัวเองที่เปิดใจไง ยอมรับผมรับได้หมด พอรับได้หมดปั๊บผมก็ให้ได้หมด เราก็ต้องไม่ปิดกั้น ถ้าเราจะเรียนดนตรีเนี่ยอย่าเข้าข้างตัวเอง อะไรที่เรายังไม่เห็นยังมีอีกเยอะ เยอะมากๆอย่าคิด ว่าผิด อย่าคิดว่าถูก อย่าคิดว่าใช่อย่าคิดว่าไม่ใช่ มีอะไรมาแชร์กัน มีอะไรมาให้กัน เพราะฉะนั้น อยากให้ศึกษาให้เยอะๆอยากให้ศึกษาให้ดีๆ เพราะนั้น จงศึกษาให้ถ่องแท้นะฮะ มีอะไรที่ซ่อนมีอะไรที่ยังไม่รู้ อีกมากมายเลยแล้วก็ผมยินดีที่จะ ให้ข้อมูลเท่าที่ผมรู้ เพราะนั้นดนตรีก็เลยกลายเป็น ชีวิตของฐิระพลน้อยนิตย์ไปแล้วปัจจุบันนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณคุณครูฐิระพล น้อยนิตย์แล้วก็อาจารย์นิรันดร์ แจ่มอรุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ